ดีใจครับดีใจแล้วก็ ภูมิใจมากเขา เรียนจบแล้ว อืม เก่งเก่ง
ไม่ร้องไห้โอ้โห
โอ้
โอ้ ย
โอ้
จบแล้วค่ะ
ไม่นี่ต้องถ่ายรูปนี่ร้องไห้
เดี๋ยวไอ้นี่ร้องไห้ด้วยมันได้หรอ
ดูดีๆสิดูดีๆสิ
แล้วออกมาดูอยู่ออกมาดูดีๆสิ
ใส่ให้หน่อยได้ไหมพี่กิ้ง เออ vlog นี้ต้องล้านวิวแล้วล่ะ เออ ล้านวิวอยู่ไม่ไกล
เออ
รอวันเกิดนะ
เออ
แกเขินอ่ะ
หนึ่งสอง โอเค
ขอรูปหนึ่งด้วยค่ะขอรูปหนึ่งด้วยค่ะ
พอได้เห็นเขา ใส่ชุดคุยแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนมาแสดงความยินดีกับเขามากมายก็ดีใจมากดีใจมากครับดีใจมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากๆเหมือนเดิมครับดีใจด้วยครับพี่พี
สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ ได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหน No ไม่อยากจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ